ทำไมบนฝั่งเหมือนมีอะไรขยับไปมาเลยอะ
บีม ยกมือขวาขึ้นส่องอีกทีสิ
เฮ้ย
ฉันว่าคราวนี้ พวกเราไม่รอดแน่ๆ
อย่าเพิ่งท้อนะครับคุณนาฬิกา ผมจะพาคุณนาฬิกาไปให้ถึงให้ได้นะครับ แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม
เฮ้ย พี่นาชะ
นาชะ
มาได้ไงเนี่ย
ที่ไหนมีความรัก ที่นั่นย่อมมีนาชะ
จริงด้วย ดีจังเลยค่ะเรารอดแล้ว
เป็นความผิดของพี่เองแหละ แต่ทุกคนก็เก่งนะ ที่ผ่านเรื่องร้ายๆมาได้
แต่ก็เกือบโดนมดง่าไปแล้วนะครับ
ก็ดีเหมือนกันเราจะได้เห็นค่าสิ่งมีชีวิตเล็กๆของผู้อื่นบ้าง
เราจะกัดกันทำไมเนี่ย
เก่งมากนาชะ ที่หาพวกทายาทพบ
นาชะไม่ได้ทำอะไรหรอกเพคะท่านธิดา ก็แค่ มีความรักอยู่ที่ไหน ที่นั่นย่อมมีนาชะ
หมายความว่ายังไงนาชะ
แน่
อืม นี่คุณนาฬิกา คุณนาฬิการู้ไหมว่าถ้าเกิดคุณนาฬิกาเป็นอะไรขึ้นมา พี่คงไม่ยอมให้อภัยตัวเองแน่เลย
อืม แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะว่ายังไงเนี่ยนาฬิกาก็รู้อยู่แล้วว่าพี่เอกก็ต้องตามหานาฬิกาจนเจอ ใช่ไหมคะ
จ้ะ อืม เออ นี่จริงสิคุณนาฬิกา เมื่อกี้เนี่ย นาชาเขาบอกว่า ที่ไหนมีความรัก ที่นั่นย่อมมีนาชะ เขาหมายถึงคุณนาฬิกาหรือเปล่าฮะ
อ๋อ อันนี้นาฬิกาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่รู้แต่ว่า คุณไกรยุทธเนี่ยเขาปกป้องนาฬิกาไว้ค่ะ
เอาเป็นว่า พี่เข้าใจนะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณไกรยุทธเนี่ยเขาเกิดตกติกอะไรขึ้นมา พี่อัดเขาแน่เลย
โอ๊ยไม่ต้องถึงมือพี่เอกหรอกค่ะ เดี๋ยวนาฬิกาจะจัดการให้ก่อนเลย โอเคไหมคะ
จ้ะ